มาแล้วจ้ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้ว มาแล้ว ของแซ่บ ของอร่อย ของนัวมากันอีกแล้วทุกคน วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วค่ะ กับของแซ่บๆ ในช่อง มีดีเต็มพุง ทุกคนครับ ทุกคนครับ วันนี้จะเรียกว่าตำอะไรดี ตำลูกครึ่งไหมนะ วันนี้ตั้งชื่อตำลูกครึ่งแล้วกันเนาะ ลูกครึ่งคืออะไร มันมีมะละกอกับถั่ว อย่างละครึ่ง อย่างละครึ่งนะ ตำแซ่บๆ กับหมึกกระดองจ้าทุกคน วันนี้มีหน่อไม้มากินด้วยนะ มาลุยเลยดีกว่าทุกคน มาลุยลุยลุย ขอหมึกกระดองก่อนแล้วกัน มองอยู่นานแล้ว มองอยู่นานแล้ว ตอนจัดฉากจัดอะไรมองเล็งไว้นานแล้วค่ะ ขอลุยก่อนเลยนะตัวนี้นะ มาทุกคน กินหมึกกระดองรีบร้อนไม่ได้ ต้องให้เวลาเขานิดนึง จวด จวดใช่ไหม เขาพูดกันจวดแล้วก็จวดเนาะ วันนี้ใจร้อนไม่ได้เลย วันนี้มีแต่ชนิดที่ต้องใช้พลังงานการเคี้ยว ขอถ่ายรูปหน่อย เดี๋ยวไว้ถ่ายกับตัวใหญ่ดีกว่านะ แซ่บสะใจมาก อื้อหือ อื้อหือ ได้กินแซ่บๆแล้วมันชื่นฉ่ำหัวใจ ตัวนี้ดีกว่าเนาะ ถ่ายรูป ด้านนี้ด้านนี้ ถ่ายรูปหน่อย มันไม่สวย มันตัวใหญ่แต่มันไม่สวยเนี่ย มันห้อยตรงเตง โอ้ย อร่อยเลิศมาก ถ่ายรูปปิดท้ายรายการ